สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม ก็สิมาตามแนวทางของปู่ 38 กันเนาะพี่น้อง งวดวันที่ 1 กันยา 2568 เนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเลขของปู่กับเขาแตะเลขวิ่งเนาะพี่น้อง ปู่ให้วิ่งล่าง 3 กับเขาอยู่ จับคู่บ่เข้า 37 39 กลับหัวซะ แต่เลขวิ่งปู่เข้าอยู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่มาเบิ่งหลักฐานของเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หลักฐานของเก่าปู่ให้วิ่ง 3 เนาะพี่น้อง ปู่ให้วิ่ง 3 ล่าง แต่ว่าบนบ่เข้าดอกพี่น้อง อันนี้ก็ตีลังกานี่ ปู่ให้ 95 ออก 65 บาดนี้ล่างให้วิ่ง 3 กับเข้า จับคู่บัดมัน 37 39 บัดกลับหัวอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ เห็นไหมพี่น้อง เลขบัดออก 63 เนาะ นี่ไหม มันกลับหัวเนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้า อันนี้มาเขียนเอาใหม่ดอกนี่พี่น้องนี่ บัด 37 บัดให้ 39 บัดให้ บัด 36 บ่ได้ให้เนาะพี่น้องเนาะ บ่เข้า เลขวิ่งเข้า โอ้ กราบนมัสการครับผม เลขอันส่วนเลขของลูกสาวปู่กับ 3 ตัวเดียวกับเข้าเด้ 3 ตัวเดียวกับเข้า งวดมื้อนึงอัน ปู่บ่ได้ถามเนาะว่าเพิ่นจับคู่ให้ตัวใดเนาะปู่เนาะ เพิ่นได้บ่ปู่ ปู่เพิ่นได้บ่ล่ะ
บ่ได้บ่ บ่ได้
เพราะว่าอันเพิ่นให้ 3 ตัวเดียวเด้หั่นน่ะ เห็นบ่
แม่น
เพิ่นให้ 3 ตัวเดียว
เนี่ยบนมันเก้าตัวอีกแล้ว 503 แล้วคือมัน
เออ ปู่ผมบ่ได้เขียนวันที่อยู่
โอ้ย เพิ่นคือ 95 หลายมัน
โอ้
65 เป็นหน่อย เลขเก้าตัว โอ้ ติดดี ถืกดี เก้าตัวนี่
เลขเก้าตัวที่ปู่
ถืกดี เลขบน เลขล่างคือกัน มันบ่ได้ซื้อเบิดคู่ตัวเสียซื้อ
โอ้ย ซื้อคู่ตัวก็บ่ไหวแล้วปู่
เก้าตัวเนาะ หลายแฮง
ครับ อันนี้หลัก
คนถืกหลายอยู่ มันโทรมาเอาหลาย เก้าตัวเขาก็ซื้อ
อันนี้ 10 บนมันบ่ปู่
10 บน 503
10 10 บนมีตัวใดปู
503
503มีสามตัวเดียวปู
เออเลขหลักหน่วยบัตร560
หลักหน่วย
560
หน่วย 560บ่ปู
เออนี่เรียกว่าไง
เอาอันหลักหน่วยหลักสิบตรงกันนะ
เออ
560ที่ปูเอามันก็ตรงกันปู
แล้วมันได้จังซั่นเด้
หลักหน่วยหลักสิบ
นี่เด้นี่
ครับ
ว่า 6965 บูชื่อจะเก้าหาอะไร
โอ้ <laughs>
95
ซื้อตะเก่าซื้อตะเก่าหามันปีนเผา
มีอยู่หกก็ได้65นี่มันผู้มักสามหาเด้อ935สามตัวเลยบัดนี้ผู้ให้สามตัวเลย935ตัวนัก
โอ้
ไผมักไผมักเต็มกันเลย
เก้า อันนี้จับคู่บ่ปูนี่
เออนี่สามคู่ผู้มักสามหาเด้อ
935หางเดียวบ่ปูนี่
เออตัวนั้นผู้
บาดนี้เลขสองตัวเลยปู
35 30ส่วน
35 30
นี่ตัวนี้แหละนี่ไผมักที่เต็มก็จับเจ้าเด้อบ่มักอันปูบอกก็ได้
โอ้ อันขั้นจับชุดเต็มนี่ขั้นจับชุดเต็มมันได้เก้าคู่นี่ปูนี่
นั่นเดียวแหละก็ปู
แต่ว่ามันมีเบิ้ลพร้อมดิมันมีเบิ้ล5500พร้อม
เออนี่แหละนี่ก็บ้างหันนี่แหละเก้าคู่นี่มันก็คือ65นี่นะก่อน
เอาปูจับไปสองคู่นี่บ่ปู
เออปูเอาตัวนี้แหละปูเอาหลายคู่เลยปูมักจับเอาจับบ่หล่นว่าหันกัน65 95 65 15
เอาขั้นจับเอามันก็ได้ฮอดอัน05ที่ปูนี่
นั่นแหละปู
05 06
ปูบอกเบิดปูเอาตัวนี้ผู้มักเอาก็เอาตัวนี้
36ก็ได้
เออเงาดีเลยนี่ตลอดเลยพี่มีอะไร
อืม
พี่บุญยาพี่แถวหนึ่ง
ปูจับให้สองคู่
แถวนี่เบิ่งแมงลักหน่วยมัน
ครับ
มันกินผิดจักเทียเลยนี่
ให้
นี่เบิ่งแมงลักหน่วยหลักสิบหน่วยสิบนี่เก้าตัว
ถ้าผู้ใดมัก50 60ก็จับเอาอันบ่ปู
จับเอาผู้ให้ผู้เอาหางเดียวเท่านั้นเด้อ335 30ล่อง เบิ่งแมงมันไปเจ็ดหัวเลย
โอ้ แสดงว่าปูเน้น 35
โอ้ย มัก 35 เด้อ ปูมัก 35 เด้อ 935
ปูมัก 35
หลักร้อยเก้า ปูมักเก้ากับแปด ปูเอาเก้า
30 เป็นตัวรอง โอ้ เก้านี่คือเก้าหลักร้อยเด้อพี่น้องเอ้ย เก้าหลักร้อย
เดี๋ยวผมมักอันชุดเด็กล่างเก้าตัวอยู่ก็ได้นี่เด้อ
เอ้า
เด็กล่าง
เอา ผมเริ่มตัวละปู อันวิ่งบนตัวไหนปูนี่
วิ่งบนปูเอาสามเนี่ย สาม 35 935 ปูวิ่งสาม
ผมเริ่มถาม บนวิ่งสาม
935 นี่เริ่มผู้มักอันเด็กล่างเนี่ยเก้าตัวอยู่คือเก่าแล้วนี่
ครับ
เก้าตัว เด็กล่าง ว่าหันกระถือว่าหันนี่เด็กล่างถือ 63 มาหัน นี่ 63 นี่ งวดนี้ผู้มัก ผู้มัก 84 74 74 84
วิ่งล่าง
84 กับ 74 ผู้มักงวดเด็กล่าง 74 84 เด้อ
อันวิ่งล่างนี่ 4 หรือ 8 ปู ปูเอาตัวใด
ปูเอา 74 นี่แหละ ปูมัก
บ่ เลขวิ่งไหมปู
เลขวิ่งปูมักสี่เด้อ
สี่
คือตัวเดียวมันเลขมาตัวเดียวว่าหันมาสาม บัดมาตัวเดียวสี่ นี่เด้อ ปูให้เบิ่ง
ครับ แม่นอยู่ บางหนึ่งปูให้วิ่งสามนั่นล่ะ
โอ้ มันหลาย มันถือเงาแห้งตัวเดียวนี่ นี่ เบิ่งแม่งหันตัวเดียว นี่
ครับ
นี่ สาม
แม่นอยู่ บางหนึ่งสามนั่นล่ะ
สี่หัวนี่ วิ่งสี่ มึงยังคุณ
ครับ
หนึ่งนี่ ออก 61 121 151 323 151 050 454 232 636 885 006 787 020 006 191 626 050 สามหัน 63 ปูสาม
ครับ
สี่งวดนี้
งวดนี้สี่เนาะปูเนาะ
แม่นล่ะ
มันสุดแล้วตัวปูน่ะ
มันสุดแล้ว เห็นว่าปู
มันสุดแล้วตัว
ปูไปอยู่สี่
บาดนี้
ตัวเดียวสี่
บาดนี้จับคู่ตัวใดปู
ปูเอา 74 84 เท่านั้นแหละ
74 84
เออ ผู้มักเด้อ มักเก้าตัวเด้อ นี่เด้อ
เอาปูสองคู่นี่บ่ปู
เออ เท่านั้นแหละ ปูบ่ไปเอาหลายดอก นี่ผู้มัก คือดี อันนี้ก็ได้
94 บ่ได้บ่ปู
ปูบ่มัก
โอ้ ปูบ่มัก ปูเอาสองคู่นี่
เออ บอกเท่านั้น
โอ้ ปู่บ่มัก 94
นี่เด้อ นี่เด้อ นี่ 10 หน่วย 10 หน่วย 10 หน่วย ถืกดี อันนี้ก็ได้
ครับ เอาอันเลขลูกสาวปู่มาไป ปู่ถามไป
โอ้ย เพิ่นบ่ได้ถาม
ปู่บ่ได้ถามเพิ่น
บ่ โอ้ บ่ได้ถาม
โอ้ ปู่ถามไว้เด้อปู่ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่นเลขตัวเดียวนึงเนาะ
ถืกเลขคนเลขเล่านี่มันถืก
เออ
ถืกคู่มื้อคู่งวด ออกเลขเล่าออก กูยังบ่สนใจเลขเล่า
ครับ แต่เลขไทยก็บ่แห้งนะ
โอ้ย
พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ เลขลูกสาวปู่ยังพันปู่บ่ได้ถาม ปู่บ่ได้ถามเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าเพิ่นก็มาวัดคู่มื้อบ่แม่นบ่
ไผจับมักคู่มื้อ ไผมักใส่กับหาใส่สี่ได้ ปู่ให้สี่ตัวเดียว
ล่ะ ล่างเนาะ
สี่ตัวเดียว สี่
อ่ะ พี่น้องแคปหน้าจอเด้อ
มาต้นสี่เป็น
อันนี้หลัก 10 บนเด้อพี่น้อง 503 อันนี้หลักหน่วย 506 คันจับชุดเต็มมันก็ได้หกคู่นี่เนาะ โอ้ ได้เก้าคู่นี่ปู่นี่ คันชุดเต็มมัน ปู่ก็จับคู่ให้ 35 แล้วก็ 30 ปู่เน้น 35 ถ้าบ่มักปู่จับคู่นี่ เฮาจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ เรียกว่า 55 56 56 ออกไปแล้วก็คือเอา 50 นี่พี่น้อง 50 60 นี่ 30 ปู่จับแล้วเนาะปู่เนาะ เอา 50 ก็ได้ 60 ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าหลักหน่วยหลักสิบมันตรงกัน 5500 น่ะนะ นี่ ปู่ให้วิ่ง 3 นี่ อันนี้บนเด้อพี่น้อง ขีดเส้นกลางไว้อยู่ ล่างนี่ปู่ให้วิ่ง 4 งวดมื้อหนึ่งปู่ก็ให้วิ่ง 3 แล้วก็มี 74 84 เนาะปู่ สองคู่สองหาง ผู้ทุนหน่อยก็จัดได้เนาะปู่เนาะ อ่ะ พี่น้องเข้าแคปหน้าจอ ถ้ามักถ้าชอบก็จัด หาลอตเตอรี่กัน บ่มักก็ผ่าน อ่ะ กราบขอบพระคุณปู่ครับผม สาธุ อ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับผม